สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน น้องณิชา แฟมิลี่ วันนี้ พาทุกคนมาเที่ยวที่เกาะเสม็ดนะครับ เราได้ที่พักที่เสม็ดแกรนด์วิวรีสอร์ท บริเวณหาดทรายแก้ว ตอนนี้เรากำลังเข้ามาที่พัก เดี๋ยวน้องณิชาจะพาทุกคนไปดูห้องพักของเรานะครับว่าเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวติดตามดูกันเลย
เอาละครับ ณิชาก็เปิดเข้าไปแล้วนะครับผม ส่วนแรกที่เราจะเจอก็คือส่วนแคชเชียร์นะครับผม เราสามารถเอาน้ำเอามาม่าอะไรมาก็ได้นะครับผม แล้วนี่ครับห้องนอนครับผม สวยงามมากเลยนะครับ แล้วนี่ครับผม คือส่วนห้องนอนของเรานี่เอง สวยมากเลยนะครับ งั้นข้างๆห้องนอนก็จะเป็นห้องน้ำนะครับผม กว้างใหญ่มากเลยครับ ตกแต่งสวยงามมากเลยนะครับผม แล้วณิชาก็เข้าไปในห้องน้ำแล้ว ห้องน้ำก็แบ่งเป็นโซนการทำธุระส่วนตัวนะครับ กับโซนอาบน้ำด้วยนะครับ นี่ครับห้องน้ำใหญ่พอสมควรเลยนะครับผม นี่ครับคือโซนทำธุระส่วนตัวของเรานะครับ และอีกโซนหนึ่งก็คือโซนอาบน้ำของเราเองนะครับ และอีกโซนหนึ่งนะครับก็คือโซนซิงค์ล้างหน้านะครับผม เราสามารถแปรงฟันหรือทำอะไรก็ได้ตรงนี้นะครับ อ้าวณิชาขังพี่ปื้มทำไม <laughs> ณิชานี่อ๋อณิชารีวิวเตียง และนี่นะครับคือโซนระเบียงของห้องพักของเรานะครับ อ้าวณิชาเปิดไม่ได้ <laughs> ไม่น่าช่วยเปิดหน่อย เปิดได้ไหม เปิดได้แล้ว นี่ครับคือโซนระเบียงของห้องพักเรานะครับ สวยงามมากเลยครับ นี่ครับ เปิดไปก็เห็นต้นไม้นะครับ ดูโปร่งมากเลยครับ
เดี๋ยวช่วงนี้เราให้น้องณิชาพาทุกคนดูสำรวจห้องพักไปเรื่อยๆนะครับ ด้านนอกก็จะเป็นโซนระเบียง ซึ่งกว้างมากๆจะเป็นมุมของวิวสวนนะครับ
Gets kick.
สำหรับการเดินทางมาเที่ยวที่เกาะเสม็ดนะครับ ก็ถือได้ว่าเดินทางสะดวกสบายมาก โดยเฉพาะการที่เราเดินทางจองที่พักไว้กับที่เสม็ดแกรนด์วิว เราจอดรถไว้ที่ Elephant Cafe นะครับ มีสถานที่จอดสะดวกสบาย จากนั้นก็จะมีเจ้าที่ของทางโรงแรมนะครับ ไปรับเราขนสัมภาระขึ้นเรือเฟอร์รี่ ข้ามจากจุดท่าเรือบ้านเพนะครับ ข้ามมายังเกาะเสม็ด ใช้เวลาเดินทางประมาณ สี่สิบ นาทีก็ถึงแล้ว มีเจ้าหน้าที่ของทางโรงแรมไปรับเราที่ท่าเรือนะครับ มาถึงที่พัก เป็นการบริการที่สะดวกสบายมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวช่วงนี้ให้น้องณิชาพาสำรวจห้องพัก อีกสักพักหนึ่งเดี๋ยวจะพาทุกคนไป ดูความสวยงามบริเวณ หาดทรายแก้ว หน้าเสม็ดแกรนด์วิวรีสอร์ทกัน วันนี้เราพักที่นี่แล้วก็ช่วงเย็น เดี๋ยวเราจะไปทานอาหารบริเวณหน้าหาด จะพาน้องณิชาไปดู การ ควงไฟ
ที่นี่มีจักรยานไฟฟ้าด้วยนะครับ คุณปณิชาก็อยากจะนั่งนะครับ เดี๋ยวคุณพ่อพาวน ปื๊ดปื๊ดปื๊ดโอ้โห น่าจะแรงพอสมควรนะ เดี๋ยวคุณพ่อพาวนใกล้ๆนี่แหละ จอดนะครับลูกเอาจอด โอเค เขียนหนังสือเหรอครับ ไป พ่อมารับแล้วคุณพ่อมารับแล้ว นักจักรยานเหยียบตรงไหนลูกเหยียบตรงไหนขาเหยียบตรงไหน โอเค เอากอดพ่อไว้ โอเคนะ ไปยัง เดี๋ยวพ่อพาวนนะ ดุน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 ไปแล้ว ณิชาจะมานั่งดูดนตรีดูไฟตอนกลางคืนนะครับ
เพราะฉันไม่เคยสักที
เดี๋ยวให้คุณแม่หาที่นั่งก่อน
คำนี้ไม่เคยบอกใคร
เดี๋ยวคุณพ่อพาเดินดูบรรยากาศนะครับใกล้ๆที่พัก แถวหน้าร้านอาหารนี่แหละ เดี๋ยวเราจะไปตามหาน้องณิชากับคุณแม่กัน ว่าน้องณิชากับคุณแม่ไปนั่งร้านไหน บรรยากาศตอนเย็นนะครับ อากาศดีมากวันนี้ แดดร่มลมตกนะครับวันนี้ไม่มีฝนทะเลสวยจริงๆ หาดทรายขาวๆนุ่มๆนะครับ สวยงามจริงๆสำหรับเกาะเสม็ด
ขอโทษเธอ
น้องณิชากับคุณแม่น่าจะอยู่ที่ร้านนี้นะ หน้าที่พักของเราเอง เสม็ดแกรนด์วิว เราต้องรีบมาจองที่พักนะครับเพราะว่าทางรีสอร์ทบอกว่าวันนี้คนเยอะ ที่นั่งอาจจะเต็ม ร้านอาหาร มีดนตรีสดนะครับเดี๋ยวตอนเย็นจะมีโชว์ไฟด้วย น้องณิชาอยู่มุมไหน เจอแล้ว คุณพ่อเจอน้องณิชากับคุณแม่แล้วครับอยู่ตรงนี้เองเหรอครับ คุณพ่อตามหาอยู่เมื่อกี้ อะไรลูก ฮะ
พรุ่งนี
น้องณิชานั่งต้รงนี้นะครับ
ฉันต้องลาก่อน
มีดนตรีสดด้วย
พรุ่งนี้ ฉันต้องจากเธอไป ไม่รู้ จะอีกนานสักเท่า
โอ้ ตอนนี้การแสดงไฟกำลังจะเริ่มขึ้นแล้วนะครับ
An atmosphere of pure happiness at a great location.
ชาชากลัวเห รอ ณิชา
This is a show not to be missed. The show will be approximately twenty minutes long.
มาแล้วนะครับ การแสดงไฟที่รอคอย ถือได้ว่าเป็นไฮไลท์นะครับ เป็นสัญลักษณ์ของการท่องเที่ยวเกาะเสม็ดเลย
Please be sure to keep your distance, as we don't want the heat to cause any effects to you or anybody around you, or cause any dangerous bodily harm. We hope that you've enjoyed tonight's performance.
ร้อนวูบวาบกันเลยทีเดียว
We hope to see you again and enjoy the rest of your evening.
House music.
All stop.
เลย ไหนน้องณิชาอยู่ไหนครับ
สนุกมากเลยนี่
น้องณิชาดูไฟ เอ้า ดูไฟยังไงหลับได้เนี่ย น้องณิชาดูไฟจนหลับเลยเนี่ย เราก็ต้องถึงเวลากลับที่พักแล้วล่ะ สาวน้อยหลับแล้ว เป็นบรรยากาศช่วงกลางคืนนะครับ ของหาดทรายแก้ว รีสอร์ทต่างๆนะครับ คลึกครื้นมากเลย โอเคนะครับ ค่ำคืนนี้น้องณิชาก็ขอให้ทุกคนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์นะครับ ณิชา Good night ครับเพื่อนๆ บ๊ายบาย